อ่ะ เมื่อกี้อยู่ดีๆ COM ก็ดับเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวขอต่อก่อนเข้าเรื่องแล้วกัน เดี๋ยวว่าจะ เอาไอ้นั่นแถมนะ เอาเนื้อเรื่องอีก อันนึงที่รีเวย เควสโลกเหมือนกันนะ ผมมาเพื่อทำลายโลก คะแนนถึงสองร้อยหรือเปล่ามันค่อยมีโล่ น่าจะถึงพันมากกว่านะ เฮ้ย อ๋อหรือว่าถ้าเราโดนไอ้นี้มันถึงมีโล่ขึ้นมา ก็เป็นได้ เดี๋ยวผมต้องลองโดนลูกสีม่วงๆดูนะ มัน เพราะว่าผมไม่ค่อยโดนลูกสีม่วง อ้าว เนี่ยครับ ไม่ใช่นะ คะแนนถึงหนึ่งพันแหละนะ ถึงมี โล่ขึ้นมา ตอนนี้พันเก้าแล้วนะครับ ตอนนี้สองพัน ยังไม่ปรากฏวี่แววโล่ขึ้นมา อาจจะมาแบบแรนดอมก็ได้ เมื่อกี้โล่ขึ้นมาครั้งเดียว โล่ไม่ขึ้นมาแล้วจะทำลายได้อย่างไรกัน ยังอยู่ที่สาม สามโล่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดผิด สามารถกด P เพื่อยกเลิกการท้าทายได้นะ โอเค เต็มแล้ว โล่ยังไม่ขึ้นมานะ เรียบร้อย ตอนนี้พันห้า โอ้โห โล่มาตอนนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม น่าจะได้อีกหนึ่งนะครับ ต้องเป็นแบบ perfect ด้วยนะ ถึงทำลายโล่ได้ โอ้ย นี่ easy เอ้ย เรียบร้อยนะครับ โล่เสร็จแล้ว สบายใจแล้ว อันทีนี้ก็เล่นขำๆ แหลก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  ตีไปโดน โอ้ย เฮ้เฮ้สถิติใหม่ด้วย ใช้เวลาไป ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ได้ ของครบเรียบร้อย โอเคหมด เรียบร้อย ผมว่าจะเล่นเนื้อเรื่องตรงนี้ เป็นเควสโลก ตรงนี้นะครับ ช่วงแถมต้นเกมต้นเรื่อง แปดนาที ลืมปรับไมค์เป็นสองร้อย มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดนะ ไมค์ปรับ รับเสียงได้แค่นี้ นี่นะครับ quest อยู่ตรงนี้ โอ้เก้านาทีไม่ใช่แปดนาที ช่วงโหลดกินไปอีกหนึ่งนาที เฮ้ย จะทำอะไรต่อดีนะ เป็นอะไรเหรอ เธอนั่นเองไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่กำลังจะถูกเจ้าของไล่ออกนะ่ะ หลายวันก่อนเจ้าของโรงแรมมาหาฉันแล้วบอกว่าอยากให้ฉันคิดเมนูใหม่เพื่อดึงดูดลูกค้า เมนูใหม่ที่ว่าต้องจัดวางอย่างสวยงาม รสชาติดี เต็มปากเต็มคำ โชว์ฝีมือและมีสไตล์ ฉันคลุกอยู่ในครัวและคิดเรื่องนี้มา เจ็ดแปด วันแล้ว ทำอาหารออกมาเจ้าของโรงแรมก็ไม่เคยพอใจเลย นายทำอาหารอะไรงั้นหรอ ฉันงัดความสามารถทุกอย่างที่มีตั้งแต่สมัย เอ่อยังเป็นเชฟอยู่บนเขาออกมาจนหมดแล้ว ทั้งหมด ทั้งขนมดอก ซิลซิกฟลาเวอร์แล้วกันนะ เป็ดตุ๋นดอก ฟิงซิงเหรอ <laughs> และเมล็ดบัว ลูกชิ้นน้ำแดงตุ๋นเนื้อปู แต่ไม่ว่าอย่างไงเจ้าของโรงแรมก็ไม่พอใจอ่ะ แล้วบอกให้ฉันคิดค้นต่อไป แต่ฉันจนปัญญาแล้วจริงๆเฮ้อ โอ้ แต่ฉันยังต้องทำอาหารให้เจ้าของ โอ้ แต่ฉันยังต้องทำอาหารให้เจ้าคนชอบกินฟรีนั่นอีก เวลานี้เขาน่าจะมากินข้าวได้แล้ว หมายถึงเอ่อเจียนฉือเหรอ เธอบอกว่าคิดเมนูใหม่ไม่ออกแล้วไม่ใช่เหรอ เอ่อเธอบอกว่า เจ้าคนที่ชอบกินฟรีนั่นหลอกง่ายกว่าเจ้าของโรงแรมมาก แค่ทำอาหารง่ายๆไม่กี่อย่างก็ได้แล้ว ในเมื่อเธออยู่ที่นี่แล้วก็ทานด้วยกันเลยสิสิ ไปนั่งรอทางด้าน ไปนั่งรอทางด้านนั้นก่อนนะ พอทำเสร็จแล้วฉันจะเอาอาหารไปให้ ไปนั่งโต๊ะทางนั้นก่อนสิ พอทำเสร็จแล้วฉันจะเอาอาหารไปให้ เนี่ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่เนียน ไปไหนอะ ตัวไหน ตัวไหน อ๋อ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ต้องคุยด้วยใช่ไหม เอ๊ะ เธอเป็นลูกค้าขาจรสินะ ปกติแล้วจะมีแค่ฉันกับเชฟที่อยู่กันแบบเงียบๆ แต่วันนี้เธอเพิ่มมาด้วย น่าจะคึกคืนนะ แต่ว่าวันนี้เห็นเชฟหน้านิ่วคิ้วขมวด ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ต้องนั่งให้ถูกที่ด้วย <laughs> โอ้โห รสชาติของลูกชิ้นน้ำแดงตุ๋นเนื้อปูนี่ใช้ได้เลย เนื้อละลายในปากและน้ำซุปก็อร่อยหอม เอมีเนื้อปูลูกชิ้นในลูกชิ้นด้วยเหรอเนี่ยมิน่าล่ะรสชาติถึงได้อร่อยผิดปกติ มานักเดินทางเธอลองชิมดูสิ ฉันจะบอกให้ ก่อนอื่นเลยใช้ตะเกียบคีบลูกชิ้น หัวสิงโตน้ำแดงขึ้นมา จากนั้นจุ่มลงในน้ำซุปแล้วกินพร้อมกับข้าวสวย เกรงใจเกินไปแล้วคุณรอบรู้มากทีเดียวเธอไม่นั่งกินด้วยเหรอ เกรงใจเกินไปแล้ว พวกเธอทั้งสองคนกินตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันคงไม่ได้ทำงานที่นี่อีกแล้ว ต่อให้เธออยากกินก็ไม่มีให้กินแล้วล่ะ ไม่ทำงานที่นี่แล้วนั่นมันนี่มันหมายถึงเรื่องอะไรอีกล่ะ อ่าหรือเป็นเพราะฉันกินเยอะเกินไปจนเจ้าของโรงแรมไม่พอใจอ่ะ แต่ก็ไม่น่านะ ฉันจับปลามาตั้งมากมายให้ส่งให้ทางโรงแรมซึ่งน่าจะพอกับค่าอาหารแล้ว แถมเจ้าของโรงแรมก็ไม่ใช่คนขี้เหนียวด้วย นายเมาตั้งแต่หัววันหรือไงปลาแค่ไม่กี่ตัวที่นายจับได้น่ะ พอกินที่ไหนกัน แล้วสุดท้ายอ่ะมันก็ลงไปอยู่ในท้องของนายหมดไม่ใช่หรือไงอ่ะ เออนั่นมัน เออช่างเถอะฉันจะบอกนายให้ก็แล้วกัน จัดวางอย่างสวยงามรสชาติดีเต็มปากเต็มคำชมฝีมือและมีสไตล์ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าของโรงแรม อยากให้นายทำอาหารที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกงั้นเหรอ ขำงั้นเหรอ ขำต่อไปเถอะเจ้าถ้าฉันออกไปแล้วดูซิว่าใครหน้าไหนยังจะให้นายกินฟรีดื่มฟรีอีก หัวเราะไปเถอะ หัวเราะไปเถอะ ซ้ำกันนะหัวเราะไปเถอะหัวเราะไปเถอะประมาณนั้นนะ ฉันก็สงสัยว่าทำไมวันนี้เขาถึงทำสีหน้าอมทุกข์ที่แท้ก็เจอเรื่องแบบนี้มานี่เอง นั่นน่ะสิไม่ว่าทำไมเจ้าของโรงแรมถึงทำตัวแปลกๆและเหวี่ยงฉัน อ๋อ นายไม่ต้องกังวลไปหรอก แม้ว่าฉันจะทำอาหารไม่เป็น แต่ฉันก็รู้สูตรอาหารจานเด็ดอยู่จานหนึ่ง นี่เป็นสูตรอาหารที่ฉันบังเอิญได้กินกับครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งในตอนที่ออกไปท่องเที่ยวข้างนอกนะ มันมีชื่อว่า Chicken Tofu Pudding อาหารจานนี้เหมือนเนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อนุ่มเหมือนเต้าหู้แต่อุดมไปด้วยเนื้อและรสชาติกลมกล่อม และอร่อยมากจริงๆมันคืออาหารมังสวิรัติชั้นยอดที่ยอดเยี่ยมจริงๆหลังจากกินเสร็จก็อยากรู้มากเลย ถามสูตรมาแต่ฉันเริ่มฉันทำอาหารไม่เก่งก็เลยเก็บสูตรนี้ไว้นานแล้ว เมนูต้องทำยากมากแน่ๆเลยแหละสูตรอาหารนายได้มายังไงเหรอ อืมพูดง่ายๆก็คือตอนนั้นฉันช่วยเหลือครอบครัวนั้นแล้วพวกเขาจัดงานเลี้ยงก็เลยเชิญฉันไปด้วยนะ เชฟที่คิดค้นสูตรนี้ก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกันเขาบอกว่ามีเพียงไม่กี่คนในโลกที่สามารถทำสูตรนี้ได้ มอบสูตรนี้ให้ฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ จานนี้ทำยากจริงๆเชฟคนนั้นพูดไว้ว่าอาหารจานนี้ไม่เพียงแต่จะต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านการทำอาหารเท่านั้น แต่ยังต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาดาบด้วย ฮะ อาหารอะไรที่เก่งวิชาดาบถ้าต้องการสับเนื้อแล้วก็แค่วิชามีดของฉันก็เพียงพอแล้วล่ะ ถ้าเอาวิชาดาบถ้าเอาวิชามีดของนายมาทำแล้วก็เกรงว่าก่อนที่จะสับถูกเนื้อเขียงก็น่าจะถูกสับเป็นสองท่อนไปก่อนแล้วล่ะ เชฟคนนั้นบอกไว้ว่าสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจของเมนู นี้อยู่ที่เนื้อสับ ต้องควบคุมมีดด้วยฝีดาบที่ยอดเยี่ยมก่อนอื่นดึงเส้นเอ็นออกด้วยใบมีด สับเนื้อให้ละเอียดจากนั้นใช้สันมีดทุบลงไปต่อมา เดี๋ยวหยุดแป๊บนึงก่อนสูตรอาหารนี้ พูดไปก็เปล่าประโยชน์ไม่ใช่เหรอฉันเก่งเรื่องการใช้มีดส่วนนายก็ไม่เคยเข้าครัว แล้วคนที่ทำอาหารเก่งและเก่งเรื่องดาบอยู่ที่ไหนกันล่ะ เรื่องนั้นน่ะเหรอไกลสุดขอบฟ้าใกล้เพียงสบตา อ่าฉันเหรอ ใช่แล้วนักเดินทางคนนี้ถนัดเรื่องการทำอาหารและการใช้ดาบไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นก็มาลองทำเมนูนี้ดู แต่เจ้าของโรงแรมให้อ่าหยานเฉียว เอ๊ะเจ้าของโรงแรมให้เชฟคนนี้คิดเมนูใหม่ขึ้นมา ขอแค่ได้เมนูใหม่ใครเป็นคนทำก็น่าจะคุยกันได้ เชฟว่ายังไงล่ะ อ่าแบบนั้นใช่ แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ แต่ Chicken Tofu Pudding นี้ต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างล่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเป็นส่วนผสมธรรมดาเพียงแค่ Fowl Ham Bird Egg ก็คือไข่ไก่ ไข่นกนะ และ Snapdragon ก็ทำได้แล้วล่ะ Fowl Ham ในครัวยังมีเหลือแต่ไข่นกแล้วก็ Snapdragon ดูเหมือนว่าฉันจะใช้หมดแล้วอ่ะ เออถ้าดูแบบนี้ฉันจะทำเมนูมัตสึทาเกะเสียบไม้ นักเดินทางเธอช่วยไปหาไข่นกมาหนึ่งอัน แล้วก็ Snapdragon มาหนึ่งอันให้ฉันหน่อยนะ เมื่อหาเจอแล้วเราจะมาช่วยกันลองทำ Chicken Tofu Pudding จานนี้กัน อ๋อและค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อแน่นอนเลยล่ะ เรื่องตอนเรื่องนี้ต้องรบกวนเธอด้วยนะ เดี๋ยวผมคุยกับเจียนชูก่อน เจียนชูใช่ไหม <laughs> ไม่ไม่ ถึงว่าสูตรนี้ยังคงมีประนึกไม่ถึงว่าสูตรนี้ยังมีคงมีประโยชน์จนถึงทุกวันนี้ อ๋อ หาไข่นกกับ Snapdragon เจอแล้วเหรอ มีอยู่ในตัวเพียบเลย ส่วนผสมพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลย แล้วฉันต้องทำอะไร ฉันเริ่มต้นยังไง ถ้าฉันต้องทำอะไรก่อนล่ะ เจ้าคนชอบกินผีคนนั้นมาช่วยแนะนำอยู่ข้างๆได้ไหม อืมก่อนอื่นเธอต้องใช้ดาบดึงเส้นเอ็นออกมาสับเนื้อให้ละเอียดแล้วก็บดเนื้อให้กลายเป็นเนื้อสับละเอียด โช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  ยังไงอะ เมนู ไม่ว่าเมนูนี้ทำออกมาแล้วจะมีรสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็ เนี่ยอันนี้ก็แบบ หา ยังไงอะ ทำไมไม่มีให้ติ๊กอะไรเลย หั่นเนื้อ นี่แหละ <laughs> ทำเสร็จแล้วค่อยเติมน้ำลงไปในหม้อ ส่วนเอาส่วนที่เอา Snapdragon มาทำน้ำซุปหน่อยได้ได้ไม่ไหวยังไงก็ต้องทำแบบนั้นแหละ ใส่น้ำลงไปในหม้อต้องแปลง <laughs> ต้องแปลงเป็นตัวท่าน้ำด้วย ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
よーし、頑張
<laughs> จากนั้นก็ปิดเตาแล้วทำน้ำซุป ที่เตรียมมาต้มหมูต้องระวังไฟให้ดีไฟเบาเกินไปเนื้อยังไม่สุกแต่ถ้าไฟแรงเกินไปแล้วนี่มันไม่ต้องอะไรวะเนี่ยต้นทุนรวมไว้ในจานนี้ค่อนข้างสูงนะ
もっと熱くなれ。
เออแบบนี้ถือว่าดีแล้วแหละเชฟคุณต้องลองชิมดูสิ อืมอร่อยยัง ไหนลองชิมดูสิ เอ๋รสชาติแบบนี้อร่อยมากแต่รสชาติเหมือนเต้าหวยเลยล่ะ อ่ามันดูดีมากเลยละวิธีการซับซ้อนและสมเป็นสมกับเป็น สมกับที่เป็นอาหารมังสวิรัติชั้นยอดเลยละ ไม่เลวเลยละเจ้าของโรงแรมต้องชอบเมนูนี้แน่ นึกไม่ถึงเลยเจ้าคนชอบกินฟรีก็เก่งเหมือนกันนี่ที่จำสูตรอาหารนี้ได้อย่างแม่นยำ <laughs> พูดอย่างไม่อายเลยนะตอนแรกฉันก็คิดว่าสูตรอาหารนี้มีวิชาดาบซ่อนอยู่ก็เลยศึกษามันทั้งวันทั้งคืนเลยล่ะ พอมาถึงวันนี้นึกถึงเรื่องนั้นแล้วในตอนนั้นฉันฝึกวิชาดาบมากเกินไปมันก็แค่สูตรอาหารจะมีวิชาดาบอยู่ได้ยังไงกัน ตอนนั้นนายฝึกวิชาดาบทำไมกันอะ ตามหาคนคนหนึ่งเพื่อขอความเป็นธรรมน่ะ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ทำไมพูดซะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างนั้นล่ะ ฮ่าฮ่าหลังจากได้รับความเป็นธรรมแล้วฉันก็มาที่นี่ โชคดีที่เจ้าของโรงแรมให้ฉันอยู่และปล่อยให้ฉันเป็นคนว่างๆอยู่ที่นี่ ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรจะขออีกแล้วฉันไม่สามารถแกว่งดาบและไม่มีความถนัดด้านอื่นแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า แต่มันก็ไม่เลวเลยนะที่จะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ล่าสุดอาหารนี้ฉันคัดลอกให้เธอฉบับหนึ่งถ้าเธอมีเวลาว่างก็ทำกินเองแล้วกันนะ แม้ว่าซับซ้อนไปหน่อยแต่รสชาติก็ใช้ได้เลยละขอบคุณนะนายอยู่ต่ออยู่ที่นี่ต่องั้นเหรอ ใช่แล้วเชฟคนนี้ทำอาหารอร่อยฉันกินได้ไม่เบื่อเลยละ อืมอาหาร เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนรอให้เจ้าของโรงแรมมาค่อยเอาไปให้ดู จากนั้นมานี่ มานี่มานี่เจ้าคนชอบกินฟรีไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหนล่ะมานี่ก่อน มีอะไรงั้นเหรอฉันไม่มีสูตรอาหารอื่นแล้วนะ นายไม่ได้บอกว่านอกจากเรื่องดาบแล้วไม่เก่งเรื่องอย่างอื่นเลยหรอกเหรอมาเอาดาบมา มาเอาดาบออกมาฉันจะสอนแล่เนื้อ แล่เนื้อแต่ว่าฉันกลัวว่า เริ่มต้นอย่างรวดเร็วเรียนรู้แล่เนื้อก่อนแล้วจึงทำอาหารเรียนรู้อาหารดีๆสักสองสามอย่างอย่างน้อยก็เป็นฝีมืออย่างหนึ่ง นี่นาย รีบสอน ให้ทำอาหารเป็นต่อไปจะได้ไม่ต้องมาเอาข้าวที่นี่อีกเร็วๆสิมัวอ้ำอึ้งอะไรอยู่ล่ะ อ่าถ้ายังไม่มาพรุ่งนี้ก็อดกินลูกชิ้นหัวสิงโตไปละกัน เจ้าเชฟบ้านี่ทำไมต้องมาขู่ฉันแบบนี้ฉันแล่ก็ได้ ได้สูตรอาหารมานะครับ แล้วก็ไม่มีฉาก แล้วก็ไม่มีฉากไอ อ่า อ่า ฉากที่มา ฉากเจ้าของโรงแรมมากินอาหาร มาดูกับ chicken tofu นั่นเหรอ เนี่ย นี่เหรอ chicken tofu เพิ่มอะไรนะ เพิ่ม พลังโจมตีนะครับ แล้วก็อัตราคี ก็ใช้ได้อยู่นะ